ครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับการใช้เว็บไซต์นะครับ Windy นะครับก็คือ เราพิมพ์ภาษาอังกฤษเลยนะครับว่า Windy นะครับ แล้วก็เข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ windy dot com นะครับ เราจะสามารถดู พยากรณ์อากาศทั่วโลกได้เลยนะครับ อันนี้ รูปแรกเนี่ยที่เขาขึ้นมาให้นะครับเป็น กระแสลมนะครับในโลกนี้ที่มัน เกิดอยู่ณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อ่าเราก็เลื่อนลงมามาจังหวัดของเรานะครับ แล้วก็ซูมลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอทุ่งสงนะครับอ่าอำเภอทุ่งสงตรงนี้ นะครับ ทีนี้มาดูว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับ อำเภอทุ่งสงนะครับ อ่า เราก็มาดูดาวเทียมก่อนนะครับดูผ่านดาวเทียม อ่าจะเห็นได้ว่ามีเมฆฝนเนี่ยปกคลุมอยู่ ในท้องฟ้านะครับบน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเราลองซูมออกไปดูนะครับ ขยายออกไปดูนะจะเห็นได้ว่า ตอนนี้ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ของเราเนี่ย จะมีกลุ่มเมฆ เมฆฝนเนี่ยนะครับ เต็มพื้นที่ทั้งภาคใต้เลยนะครับแต่จะมีมากหรือน้อยนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีก ตัวหนึ่งก็คือมาดู เรดาร์นะครับ เรดาร์ตัวนี้นะครับ เห็นได้ว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับ ปกคลุมอยู่ สีสีเหลืองๆเนี่ยแสดงว่าฝนตกหนักนะครับถ้าสีแดงเนี่ยยิ่งตกหนักก็ไปอีกนะครับเพราะเราลองซูมลงไปดูนะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจะเห็นได้ว่า มันจะออกเป็นสี เขียวๆฟ้าๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ฝนตกเล็กน้อยนะครับแต่ในไม่ช้านะครับถ้าเราดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นก้อนสีเหลืองซึ่งแปลแปลว่าฝนเนี่ย ตกหนักกว่า สีฟ้าตรงนี้นะครับที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาดูทิศทางลมนะครับเราจำไว้เลยนะครับว่าตรงนี้ คือฝนตกหนักนะครับ เราก็มาดูทิศทางลม เห็นได้ว่าทิศทางลมพัดจาก ตรงนี้มาจากบริเวณนี้นะครับ มายังอำเภอทุ่งสง ซึ่งที่เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้นะครับ ลมพัดมาจากตรงนี้นะครับก็คือประมาณตรงนี้นะครับเมฆฝนที่อยู่ตรงนี้ จะพัดมาอย่างบริเวณอำเภอทุ่งสง เราก็กลับไปดูว่า ตรงนี้ มี ปริมาณฝนเยอะไหมนะครับ เราก็ กลับมาดูที่เรดาร์ อ่าก็ใช้ได้นะครับ ก็ปริมาณฝนใช้ได้ที่กำลังพัดมายังอำเภอทุ่งสงแต่ว่า เราดูดีๆนะครับ ถ้าซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเห็นได้ว่าตรงนี้เป็น เทือกเขาเป็นภูเขา แสดงว่าฝนเนี่ยอาจจะตกบริเวณ อ่าบริเวณยอดเขาตรงนี้หมดก่อนก็คือ ก้อนเมฆที่พัดมาเนี่ยอาจจะมาติดภูเขาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วฝนตก ตรงนี้หมดก่อน ก่อนที่จะมาถึงอำเภอทุ่งสง เพราะฉะนั้น ในอีกสักครู่หนึ่งสัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ฝนอาจจะไม่ได้ตกหนักอย่างที่เราคิดไว้นะครับแต่ว่า แต่ว่ามาดูในเมืองทุ่งสงนะครับ อ่าตรงนี้คือเมืองทุ่งสง อ่าตรงนี้ในเมืองทุ่งสงจะเห็นว่าพอซูมลงไปเนี่ย บริเวณตรงเนี้ยที่ ที่ผมบอกว่า เป็นยอดเขาแล้วมีฝนตกหนักอยู่เนี่ยนะครับ เห็นได้ว่าแม่น้ำเนี่ยไหลลงมา จากยอดเขา อ่าจากเทือกเขาข้างหลังเนี่ยนะครับ อ่าจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงเนี่ยครับ ไหลลงมา <laughs> ไหลลงมาตรงไหน ไหลลงมาในอำเภอเมืองทุ่งสงเอ้ยในอำเภอทุ่งสงหมดเลยนะครับ แสดงแสดงให้เห็นว่า ฝนอาจจะไม่ตกที่อำเภอทุ่งสงก็จริง แต่ว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกบนยอดเขาเนี่ย จะไหลลงมา ทางอำเภอทุ่งสงและอีกซีกหนึ่งก็จะไหลลงมา ทางบ้านสายใหญ่ตรงนี้นะครับ ทาง ลานสกาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังนะครับ ถึงฝนจะไม่ตกหนักที่อำเภอทุ่งสงแต่ มีโอกาสน้ำท่วมได้เพราะฝนตกอยู่บน เทือกเขานะครับ อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะแต่จะเห็นได้ว่าเรดาร์สภาพอากาศเนี้ย จะมีอยู่แค่แถบ ชายฝั่งนะครับแถบแผ่นดินนะครับก็คือในทะเลเนี่ยเรามองไม่ชัดมองไม่เห็นเพราะเรดาร์มันไปไม่ถึง แต่ถ้าเราดูภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนเนี่ยเริ่มก่อตัวใน ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับเริ่มก่อตัวใน ทะเลจีนใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พัดมายัง ภาคใต้ของประเทศไทย พอดูตรงนี้เสร็จปั๊บเรามาดูทิศทางลม เห็นไหมทิศทางลมเนี่ย เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับจากฝั่งนี้มา พัดมาโดยโดยเฉพาะบริเวณตรงนี้ มันพัดเข้ามายังภาคใต้ของประเทศไทย ทำให้ เวลาเกิดเมฆฝนตรงนี้นะครับมันก็จะ พัดมาอย่างภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ ทำให้ฝนตกหนักบริเวณบริเวณนี้นะครับที่ลมพัดมาเนี่ยนะครับ ทีนี้มันบอกอะไรได้อีกนะครับ อืมมาดู อ่าอันนี้คือ กลุ่มเมฆนะครับฝนที่ตกหนัก เห็นว่าตอนนี้ตกหนักอยู่ใน อ๋อนี่เป็นพายุอ่า ฝนฟ้าคะนองเป็นฟ้าฟ้าผ่านะครับ อืม เดี๋ยวลองซูมไปดูนะ เว็บไซต์นี้มันสามารถตรวจจับฟ้าแลบฟ้าผ่าได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่เกิดถ้าเกิดเนี่ยมันจะ มีส่งเสียงมาแล้วมันจะ มีสายฟ้าแลบออกมาด้วยนะครับ อันนี้ปริมาณน้ำฝน ไม่ต้องไปดูนะครับดูตรงนี้คร่าวๆมีอะไรอีกบ้างนะครับ อ่า เราสามารถดูได้เยอะเลยนะครับดู ปริมาณของแก๊ส ต่างๆได้ดูปริมาณของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ อ่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สีแดงๆนะแสดงว่ามีเยอะนะครับ อ่าประเทศไทยก็บริเวณ ภาคกลางตรงนี้นะครับจังหวัดกรุงเทพแต่แต่กรุงเทพนะครับ จังประเทศที่ปล่อยเยอะมากก็คือ แถบนี้นะแถบนี้เป็นอินเดียนะครับ ส่วนมากประเทศที่เจริญนะครับอ่ามีประเทศจีนนะครับ ประเทศไทยก็ไม่ไม่เยอะนะครับเฉพาะกรุงเทพที่มากอยู่นะครับเชียงใหม่ก็ไม่มีนะ อ่ายุโรปนะครับ ยุโรปก็ไม่ได้มากนะครับ อากาศหนาวด้วยช่วงนี้นะครับมาดู อ่าสหรัฐนะครับเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ แอฟริกา นี่ครับสหรัฐโอ้ยสหรัฐไม่มีฝุ่น พี เอ็ม เลยนะครับ มีอยู่น้อยมากแต่ชายฝั่งตรงนี้นะ มีคลื่นดูคลื่นได้ด้วยนะครับ คลื่น ดูว่าคลื่นมันพัดจากไหนไปไหนนะครับ ขนาดของคลื่นด้วยนะครับ ลองซูมมาดูที่ประเทศไทยนะ อ่านี่ชายฝั่งของประเทศไทยนะครับคลื่นก็ ประมาณ สีน้ำเงินนะก็คือ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง ถึงสองเมตรนะครับ จะมีสีออกแดงๆด้วยนะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็น่าจะคลื่นแรงนิดหนึ่งนะครับ แถว จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ถ้าเป็นสี ม่วงถึง ออกไปเทาๆเนี่ยนะครับแสดงว่าคลื่นคลื่นสูงมากเลยนะครับแถวกลางทะเลตรงนี้นะครับ อันนี้มีมันแก๊ส ซี โอ คาร์บอน มีโอโซนอ่ามีโอโซนด้วยนะ <coughs> อันนี้คือ ปริมาณโอโซนนะครับ ก็ไม่ถือว่าอันตรายนะครับ <coughs> ที่สำคัญก็คือ นะครับ ถ้าเราใช้ดูว่าฝนจะตกไหมนะครับก็คือปริมาณ ใช้ดูเรดาร์ตรงนี้ได้นะ อ่า อ่านี่ครับ อันนี้คือเรดาร์บริเวณแต่ละประเทศที่เห็นไฟแลบเมื่อกี้ก็คือเกิดอ่านี่เห็นไหมครับที่ออสเตรเลียเกิดฟ้าผ่าแล้ว เกิดฟ้าแลบเกิดฟ้าผ่าขนาดใหญ่ สามารถตรวจจับได้นะครับ ตรวจจับได้หมดเลยนะครับปริมาณไฟฟ้านะครับเกิดที่ญี่ปุ่นนะครับ นะครับก็คือเกิดฟ้าแลบฟ้าผ่านะครับ โอเคนะครับก็คือที่สำคัญสำคัญก็มี ที่ใช้ดู พยากรณ์อากาศคร่าวๆนะครับก็คือใช้ เรดาร์นะครับ เรดาร์สภาพอากาศกับ ภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับอันนี้คือภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับ เห็นได้ว่ามีเมฆฝนกลุ่มใหญ่เลยตรงนี้ที่กำลังจะพัดเข้ามาในอ่าวไทยนะครับ แล้วก็มี มีปกคลุมอยู่ทั่วภาคใต้เลยนะครับตอนนี้ลามไปถึงประเทศมาเลเซียนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูเรดาร์นะครับ อ่าเรดาร์นะครับ ก็จะสีเหลืองๆนี่ก็คือปริมาณ ความหนาแน่นของกลุ่มเมฆนะครับ น่าจะ สีเหลืองๆเนี่ยน่าจะทำให้เกิดฝนตกหนักนะตอนนี้ แต่ภาคใต้ตั้งแต่สงขลาลงไปนะ ก็จะเจอกับกลุ่มก้อน เมฆขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่จุดสี่ศูนย์ นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ครับก็ ขอจบการนำเสนอวิธีการพยากรณ์อากาศผ่านเว็บไซต์ windy dot com นะครับเราสามารถไปโหลดโหลดแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์ได้นะ